No app no หน้าสดเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันขึ้นสดขึ้นไลน์เราหน้าสดไอ้เหี้ยออกนั่งวางบอกเงี้ย
พี่
ไปด้วยสัตว์
เหี้ยน้ำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ถ่ายนี่นะ
มันไปเอาออกแล้วเดี๋ยวว่าไหนไอ้ออกเอาออกฮะไปเอาออก
เฮ้ย มึงเปิดดู มันเปิดดูอะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรวะ
นี่อร่อย น้ำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
อร่อยเฮีย
ลอยพ่อ
อร่อยเฮีย
ลอยพ่อ แตงโมที่เขาเลยไอ้เหี้ยนี่อร่อยล็อกปี้ที่เด็กไม่ทำขาย
อร่อย
โรงเรียนเราอ่ะ
แต่นะ
อ่ะคราวนี้ลองดูถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นถ้ามันมีผลนะคะ ข้อที่หนึ่งจงหากฎอัตราครูให้หาอะไร จงหากฎอัตราครูให้หาอะไรคะ
เป็นไร
R เท่ากับ K
เผาเฮียอะไรอ่ะ
A ยกกำลัง M B ยกกำลัง
ยังไม่ได้เผาเลย
N จริงๆครูให้หาตัวนี้เลยนะคะคำว่าครูให้หาตัวนี้หมายความว่าไง
โอ้โหกลิ่นไหม้เลย ผมไม่ได้เผาชอบ
ท่านชื่ออะไรนะที่เมื่อกี้ไปไปเพิ่งมาเนี่ย
เมื่อกี้เผาบ็อกเซอร์
ธีรสิทธิ์
ไอ้ที่กลิ่นไหม้
ครูถามคุณว่า
ไม่ไม่ไม่เร็วกว่ากางเกงเรียนอีก
คำตอบจะออกมาเป็นตัวเลข
อันนี้คือตามติดชีวิต ชีวิตเด็กซีนะ
ตอนแล้วก็จะทำงาน
ไม่ว่าจะโดนเพื่อนแกล้งเขาก็ยังทำงานต่อไป ถึงจะโดนเลเซอร์สองก็เถอะ
ใคร
เขายังทำงานต่อไป
ส่องไปโดนจาน
เดี๋ยวกูจะ
เฮ้ย
แถวนู้นเลย
เดี๋ยว
ศูนย์ไม่ผ่านกลุ่มนี้ไม่ผ่าน
คืออย่าไปเรียกอาจารย์มาเว้ยกูจะทำงานเก่า
เดี๋ยวกูไปตัดผมเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปตัดผมเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปตัดผมเลยไอ้สัตว์